วันนี้นะคะ น้ำยากะทิโคราชบ้านเองนะจ๊ะทำเลี้ยงพนักงานอันนี้ผัดก่อน ผัดให้หอม นี่นะคะ น้ำยาขนมจีนโคราชนะจ๊ะหม้อเบอร์สี่สิบวันนี้เลี้ยงพนักงาน มานะจ้าที่ร้านนะคะ